ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ ใบงานเสริมทักษะของเราวันนี้เราจะมาทำใบงานหน้าที่ 37 เป็นการเรียงลำดับอักษรภาษาอังกฤษให้เป็นคำศัพท์ โดยจะมีคำศัพท์คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว X Y แล้วก็ตัว Z ให้เด็กๆอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันก่อนเลยค่ะ มาดูคำที่หนึ่งคำว่า
Z zebra
เด็กๆออกเสียงตามเลยนะคะ
ม้าลาย Z zebra ม้าลาย
อีกรอบหนึ่งค่ะ
Z zebra ม้าลาย
ต่อไปคำต่อไป F O X
F fox สุนัขจิ้งจอก F fox สุนัขจิ้งจอก
ต่อไป O X
O ox วัวตัวผู้ O ox วัวตัวผู้
คำต่อไป C double O
Z zoo สวนสัตว์ Z zoo สวนสัตว์
คำต่อไป Y A K
Y yak จามรี Y yak จามรี
คำสุดท้าย Y E double L O W
Y yellow สีเหลือง Y yellow สีเหลือง
เดี๋ยวเด็กๆทบทวนอ่านอีกสักเที่ยวนะคะ ตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียน อ่านคำนี้ก่อน คำที่หนึ่ง
Z zebra ม้าลาย F fox สุนัขจิ้งจอก O ox วัวตัวผู้ Z zoo สวนสัตว์ Y yak จามรี Y yellow สีเหลือง
ค่ะ ทีนี้เด็กๆในใบงานของเด็กๆจะมีคำศัพท์ ที่สลับตัวอักษรไว้ให้ แล้วให้เด็กๆมาฝึกเขียนให้เป็นคำให้ถูกต้อง คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่า zebra มีตัวอะไรขึ้นก่อนคะ เขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ C E B R A zebra ม้าลาย ต่อไป คำต่อไป วัว ox O X ox วัวตัวผู้ ต่อไปคำว่าอะไรดีคะ คำนี้ zoo zoo สวนสัตว์ C double O zoo สวนสัตว์ ต่อไป ที่เราอ่านไปเมื่อกี้คำว่า yellow yellow Y E double L O W yellow ต่อไป คำสุดท้ายคำนี้ yak จามรี Y A K ทีนี้เราเติมครบเสร็จหมดทุกข้อแล้ว เราไปอ่านทบทวนคำศัพท์ของเราอีกสักรอบนะคะ ฟังเสียงแล้วอ่านตามเลยค่ะ
Z zebra ม้าลาย F fox สุนัขจิ้งจอก O ox วัวตัวผู้ Z zoo สวนสัตว์ Y yak จามรี Y yellow สีเหลือง
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกเที่ยวหนึ่ง จะได้จำได้แม่นๆนะคะ อ่านพร้อมกันเลยค่ะ
Z zebra ม้าลาย F fox สุนัขจิ้งจอก O ox วัวตัวผู้ Z zoo สวนสัตว์ Y yak จามรี Y yellow สีเหลือง
สำหรับคาบเรียนใบงานเสริมทักษะของเราวันนี้ จบแค่นี้แล้วสวัสดีนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ